ดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ปุ๊ก็จะฝึกท่าแพลงนะคะ เซตละหนึ่งนาทีค่ะ เซตแรกเลยนะคะ ช่วยปุ๊นับด้วยนะคะหนึ่งนาที เพราะว่าปุ๊ไม่ได้เอานาฬิกาปลุกขึ้นมา เก่งหน้าท้องด้วยนะคะ สามสิบวิแล้วใช่ไหม <laughs> ถึงหรือยัง อีกสามสิบวินะคะ ช่วงนี้น้ำหนักปุ๊ขึ้นเยอะมาก ตัวบวมมากเลยอ่ะ กินหวานเยอะได้แหละ ห้าสิบ ได้ไหม ครบแล้ว อันนี้ปูปูนับในใจอ่ะ นับหนึ่งถึงหกสิบ ระหว่างเซตปูก็จะพักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ก็จะสลับให้ได้สามเซต ช่วงนี้น้ำหนักปูขึ้น หกสิบสองจุดเจ็ด แล้วอ่ะ จากหกสิบเก้าอ่ะ หกสิบเก้าปูลงไปห้าสิบแปดครึ่ง แต่ช่วงที่น้ำหนักห้าสิบแปด ห้าสิบแปดครึ่งอ่ะ ปูก็จะผอมมาก ทุกคนก็จะแบบ เขาก็จะว่าปูอ่ะโทรมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโอเคปูก็ควบคุมมานะ ก็ปล่อยให้มันขึ้นนี่แหละ ตั้งใจให้มันขึ้นนี่แหละ แต่ว่าจะไม่ให้เกินหกสิบ <laughs> แต่ว่าตอนเนี้ยมันเกินไปสามกิโลแล้วอ่ะ แต่ถามว่า เออ มัน มันก็อวบๆนั่นแหละ ยัง ยังไม่ถึงอ้วน พูดปลอบใจตัวเองนะ แต่ปูคาดว่าถ้ามันเกินหกสิบสามอ่ะ เดี๋ยวน้ำหนักปูอ่ะมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ปูกินเยอะ แล้วก็กินของหวานเยอะ สาเหตุก็หมอก็เพิ่มยาหลังอาหารให้ปูด้วยแหละ เบาหวานอ่ะ มันก็เลยทำให้ปูกินเยอะ เฮ้ย เครียดนะ <laughs> แต่ว่าเวลาอ้วนอ่ะ หน้าปูก็จะไม่ค่อยโทรม แต่ว่าหุ่นนี่แบบ โอ้ย พุง พุงปิ้น โอเค เซตที่สองนะคะ ช่วยปูด้วยนะ ช่วยปูนับ ช่วยปูนับ แล้วก็ส่งกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ อึ๊บ เก่งหน้าท้องด้วยนะคะ ปูจะเล่นทุกวันเลย นับจาก นับจากนี้ไปอ่ะ ก็เอาแค่วันละสามเซตนี่แหละ ไม่เยอะ ไม่เยอะมาก ใครที่อยากลดพุงนะคะท่าแพลงเนี่ยแหละเป็นท่าที่แบบสยบทุกอย่าง มองดูเหมือนง่ายแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนลองทำเนาะถ้าไม่ทำก็จะไม่รู้ ได้ยัง โอ้ยปลอบใจตัวเอง เหงื่อมา เหงื่อมาเต็ม เหงื่อซึม สี่สิบแล้วเนาะ สี่สิบวิ โอเค เซตที่สองผ่านไป ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าครบนาทีหรือเปล่า แต่แบบเหงื่อมา อยากให้ทุกคนเห็นจัง จริงๆนะปูอ่ะไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายท่าอะไรเลย ท่าแพลงเนี่ยแหละ เห็นนะเหงื่อ เหงื่อซึม ซึมหน้าดูดิดูดิเหงื่อไหลมาที่หัวคิ้วเห็นไหม เฮ้ยทุกคน เนี่ยเนี่ยดูดิ เดี๋ยวมาคาร่าดำแน่เลยเพราะว่าปูปัดมาคาร่าไม่กันน้ำไง เซตที่สามสู้ไหม <laughs> สู้สิเราต้องสู้เนอะ เอา อะไรเนี่ย คลิปมันชอบเป็นแบบเนี้ยปูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปโดนอะไรมัน เซ็ง